อร่อยมากๆโอ้ยไปตั้งแต่ซิมอยู่อะไรเนี่ย ชิมให้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงอาแมะโยโกะแล้วนะคะ ตลาดด้านหลังโซนด้านร้านข้างล่าง ร้านไทยอยู่ด้านบน ร้านข้างล่างก็จะเป็นร้าน เคบับนะคะ เค สองพันเยน ใส่เงินเข้าไป นะ เติมอีกใบ เรียบร้อยหนึ่ง รับตังค์นะคะ อาตโงเอกิ เริ่มจากที่สถานีอาตโงเอกิค่ะ วันนี้มีลม อากาศก็เย็นนิดนึงเนาะ ลมแรงมาก เย็นเป็นช่วงช่วง ใส่พี่ วันนี้พากันไป Ueno
You know.
วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชม Ueno นะคะ ย่าน Ueno ตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็จะไปไปรับชมหลาย ๆ อย่างในย่าน Ueno กันค่ะ ค่ะเลยบอก ตอนนี้มันถึงคาชิระแล้วนะคะ ตอนนี้เขามาถึงคาชิระแล้ว เราก็จะไปเปลี่ยนรถอยู่ ที่อีกสายหนึ่งนะคะ
เจีย
สาย เจ อาร์ ตอนนี้ก็หาอะไรรองท้องก่อนเนาะ หิวข้าวแล้ว ไปค่ะไป ตอนนี้หิวข้าวนะคะ หาอะไรทานก่อนนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นร้าน สตาร์บัค นะคะ ด้านข้างนี้ก็จะมีร้านราเมง เราก็ไปกิน สตาร์บัค ก่อนกันแล้วกันนะคะ กาแฟพร้อมขนมปังค่ะ ว้าว คอลเลกชันใหม่ๆเยอะเลย อุ้ยสีแดงสวย นี่นะคะแก้ว คอลเลกชันออกมาใหม่ โอ้ยไปตั้งแต่ซิมอยู่อะไรเนี่ย ชิมให้ อืม หอมซ่า <laughs> เดี๋ยว เจอกันที่โรงแรมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรีวิวโรงแรมให้ดูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ รีวิวย่านอุเอโนะค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงอาแมะโยโกะแล้วนะคะ ตลาดด้านหลังโซนด้านหลังของเรานะคะ เราก็จะพาเดินชมบรรยากาศนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ด้านหน้าจะมีตลาดเยอะแยะมากมายเลย ตลาดผลไม้เนาะ ตลาดผลไม้ ขายกันในราคาที่แบบย่อมเยามากๆ ถูกด้วย มีทั้งตลาดสดด้วยนะคะ ด้านล่างก็จะมีตลาดสด คนวันนี้ก็ถือว่าคนเยอะนะคะ เยอะพอสมควรนะ แล้วร้านร้านดื่มตอนเย็นเขากำลังจะตั้งโต๊ะกัน ตั้งโต๊ะคนเยอะมาก ตลาดอาแมโยโกะ เป็นย่านที่คนคนไทยต้องมานะคะ ใครที่มาเที่ยวญี่ปุ่นก็ต้องมาที่ย่านอาแมโยโกะตรงนี้นะคะ ตลาดอาแมโยโกะอุเอโนะค่ะ ชิโอโนโย โอเค สำหรับร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านปิ้งย่างนะคะ เป็นร้านดื่มนะคะ เราสามารถมาดื่มได้ก็จะมีปิ้งย่างซาซิมิซูชิตรงนี้นะคะกุ้งหอยปูปลาย่าง แล้วก็ดื่มกันร้านจะแบบนี้นะคะ ถ้าช่วงฤดูหนาวก็จะมี ให้ผ้าใบแบบนี้นะคะกางให้นะคะ จะได้อุ่นค่ะ จะได้อุ่น ประมาณนี้ นี่นะคะ ปิ้งย่างยากิโทริ หอยนางรม เยอะเลยอ่ะ ประมาณนี้นะคะ เมนูนั่งดื่มชิวๆค่ะ เราก็จะไปโซนตลาดเนาะ ไปเที่ยวกันเลย ย่านตลาดตรงนี้ มีของกินเยอะแยะมากมาย เที่ยวช็อปตลาดอาเมโยโกะนี่จะเป็นร้านอาหารไทยนะคะ ร้านอาหารไทยด้านหน้า ร้านไทย โอ้โห
โอ้นี่
ร้านข้างล่าง ร้านไทยอยู่ด้านบน ร้านข้างล่างก็จะเป็นร้าน เคบับนะคะ นี่ก็จะมีแอลกอฮอล์นะคะ วางให้ทุกจุดเลย ให้เราใช้ล้างมือเวลามาเที่ยวตลาด นะคะ ตลาดทั้งสองฝั่งนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นตลาดสดนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นย่าน ร้านดื่มเหมือนกันนะคะ ทางนู้นตลาดสดค่ะ เราจะพาไปชมตลาดสดกันก่อนนะคะ มาอุเอโนะก็จะได้ของสดกลับบ้าน โอ้โหร้านตลาดสดร้านดื่มตอนนี้เปิดกันแล้วนะคะทางนี้คนหญิงปะว้าวสวย เจ๊
โอ้อันนี้อะไรนี่
โซ่ ไก่ ขาหมูเยอรมัน หูหมู ไก่
ของกินเยอะมากเลย
ตีนไก่ อันนั้นผ้าขี้ริ้ว
อ่า จะไปชี้มา
โอ้ที่โอ้ขากีบ
โอ้
ขากีบขากีบ
น่ากินจังเลย
เออซอซอยสวัสดีค่ะありがとうございます
อร่อยมากอะ <laughs>
ไอ้ สุดยอดเลยอ่ะ นี่ร้านขายของสดเต็มเลย
โอ้
เออเจอกันแล้ว
เยอะมากอ่ะ
เจอยูทูบเบอร์น้ำกัน
<laughs>
นี่ร้านนี้จะเป็นตลาดสดนะคะ ตัวเองเราไปถ่าย
เนี่ย
โอ้โห ของสดค่ะของสดเยอะแยะมากมายเลย นู่นโอ้โหปูทาราบะ อันนี้เป็นปูทาราบะตัวละแปดพันเยนแปดพันเยนก็ประมาณสองพันกว่าบาทไหมปูทาราบะปูม้า อันนั้นก็จะเป็นหอยอาวาบิก็คือหอย หอยอะไรอ่ะหอยเป๋าฮื้อเออหอยอันนั้นหอยเป๋าฮื้อหอยเชลล์
กระเป๋า
ว้าว すごい
ปลาเยอะมาก
ทางนั้นก็จะเป็นปลาปลาทู เยอะมาก
ปลาทูน่า
ปลาทูน่า
จะเดินกันต่อ
เดินกันต่อเราจะไปเป็นเป็นร้านดื่มร้าน อาหารทั่วไป นี่สามารถนั่งดื่มชิลๆร้านเคบับ เคบับเคบับเคบับ ส่วนเสื้อผ้าสวยจังอ่ะ สวยดีนะโอ้เสื้อผ้าสไตล์ญี่ปุ่น สวย สวยมากๆเลย เรากำลังเดินเที่ยวชมตลาดอาเมะโยโกะกันนะคะตอนนี้ก็จะเป็นเวลาบ่ายใกล้จะบ่ายสามโมงแล้วคนก็เยอะพอสมควรนะคะแต่เราก็จะถ่ายให้ชมเก็บบรรยากาศให้ชมไปเรื่อยๆนะคะ ตลาดเยอะมาก คนเยอะนะคะวันนี้ก็จะมีทั้งของสดเสื้อผ้าร้านค้าต่างๆมาที่นี่ก็ได้ครบกับบ้านเลยค่ะ ถ่ายได้ถ่ายได้
โอ้ เยอะ
ปลา
ปลาซาซิมิ สน ดีจัง
สำหรับด้านย่านอาเมโยโกะนี้นะคะ ก็จะมีร้านขายแบรนด์เนมนะคะนาฬิกาโรเล็กนาฬิกาปาเต้แล้วก็ทองนะคะ ทอง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีหมดนะคะ นี่ก็คือร้านที่เป็นร้านมือสองนะคะ เราสามารถเขารับซื้อแล้วก็รับจำนำค่ะ ชมด้านในก็มีนะคะ ย่านแถวอาเมโยโกะก็จะมีสินค้ามือสองนะคะ เพราะว่าโรเล็กบางรุ่นนะคะเขาก็จะไม่ผลิตแล้วนะคะ ก็จะเป็นสินค้ามือสองแล้วก็เป็นทองนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านทอง เก้าสิบเก้า เค นะคะเขาก็จะบอกนะคะว่า สิบแปด เค นะกรัมหนึ่งเท่าไหร่นะคะ มีเยอะมากๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สาวภูธรก็ขอจบคลิปตลาดย่านตลาดอุเอโนะวันนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ใกล้จะถึง หนึ่งพัน sub แล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบอกว่าถ้าครบ หนึ่งพัน sub จะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ จะมีคลิปเด็ดๆมาให้ชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย